สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube การะเกดนะคะห่างหายไปจากช่องนานมากเลยนะคะเพราะว่า ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีนะคะแต่ต่อไปนี้ตั้งใจแล้วว่าจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการสอนแต่งภาพเกี่ยวกับแม่ค้าออนไลน์นะคะเพราะว่าที่หายไปก็คือไปฝึกฝนอยู่เหมือนกันนะคะก็ยังไม่เก่งมากนะคะแต่ก็ได้มาในระดับหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็จะเอามาแบ่งปันนะคะให้แม่ค้าออนไลน์ทุกคนนะคะเอาไปทำตามกันนะคะจะได้ไม่ต้องไปเสียคอร์สเรียนแพงๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะเราสามารถไปศึกษาจากโลกออนไลน์ได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะเกดก็ไปศึกษามาเหมือนกันนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสอนทำตัวอักษรสีทองนะคะวิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะคะใช้แอป ibisPaint นะคะแล้วก็แอป Pinterest เท่านั้นนะคะทุกคนไม่ต้องเสียเงินนะคะเป็นแอปฟรีทั้ง2แอปเลยนะคะเดี๋ยวจะมาสอนกันว่าทำยังไงบ้าง นะคะให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Pinterest นะคะแล้วก็ไปที่ช่องค้นหานะคะพิมพ์คำว่า go background นะคะเพื่อที่เราจะเอาภาพสีทองอันนี้ไปเป็นสีของข้อความของเรานั่นเองนะคะ Pinterest จะมีให้เลือกมากมายหลายรูปแบบเลยนะคะชอบแบบไหนก็เลือกเอาแต่เกดจะเลือกแบบนี้มาเป็นตัวอย่างนะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่จุด3จุดแล้วกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็เข้ามาที่แอป ibisPaint นะคะนี่เป็นตัวอย่างที่เกดแต่งรีวิวของสินค้าที่เกดขายเอาไว้ก่อนแล้วนะคะเพื่อนๆเพิ่ม layer ใหม่แล้วมาคลิกที่ตัวข้อความตรงนี้นะคะแล้วก็กดแตะตรงไหนก็ได้บนภาพนะคะแล้วมันจะขึ้นให้เราเพิ่มข้อความแบบนี้นะคะเราก็พิมพ์ข้อความไปเลยนะคะอยากได้ข้อความอะไรก็สามารถพิมพ์ได้ตามใจชอบเลยนะคะเกดจะพิมพ์คำว่ารีวิวโสมกี้นะคะเป็นสินค้าที่เกดขายเองนะคะ แล้วก็พิมพ์ไปเลย จากที่เราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้ข้อความแบบนี้เราสามารถปรับขนาดได้นะคะจะเอาเล็กหรือใหญ่ก็ปรับแล้วแต่ตามใจชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ จะปรับเป็นตัวเอียงแบบนี้ก็ได้นะคะ หลังจากที่เราปรับเสร็จแล้วให้เรามากดติ๊กถูกตรงนี้นะคะขวามือตรงนี้เลย หลังจากนั้นให้เรามากดตรง layer ที่ขวามือตรงนี้นะคะให้เราเลือก layer ข้อความล่าสุดของเราเลยนะคะแล้วเราก็ไปเลือกที่ เครื่องมือ lasso อันนี้นะคะเมื่อเลือกเสร็จแล้วนะคะให้มากดที่กล่องสี่เหลี่ยมถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็ให้เราเพิ่ม layer ข้างล่างข้อความของเราอีกอันนึงนะคะ เมื่อเพิ่ม layer เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาเลือกที่เปลี่ยนรูปร่างนะคะให้กดคำว่าใช่นะคะแล้วก็กดตัวติ๊กถูกไปเลยนะคะ หลังจากนั้นให้มาเลือกเครื่องมือ lasso อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้เรามากดตรงช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ข้างบนขวามือให้เลือกข้อความตรงนี้นะคะ ที่เป็นตัว A นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นเส้นประแบบนี้ให้เรานะคะ ทุกคนให้เรามากดที่ รูปกล้องถ่ายรูปเล็กๆ ข้างล่างภาพเล็กๆ อันนี้นะคะ เพื่อเปิดเอารูปภาพสีทองที่เราเลือกมาเมื่อกี้นะคะ ให้เรากดเลือกแล้วก็กดขยายให้เท่ากับข้อความที่เป็นเส้นประตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กดติ๊กถูกเลยนะคะ หลังจากนั้นให้กดคำว่ายกเลิกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราเสร็จแล้วให้มาเลือก layer ข้างล่างนะคะ แล้วก็เพิ่ม layer ไว้นะคะ แล้วก็ไปกดที่ตรงที่เดิมนะคะ ให้กดลบพื้นที่ที่เลือกนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นเส้นขวางแบบนี้นะคะ ก็ได้ข้อความสีทองของเราเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถเพิ่มเงาให้กับข้อความเป็นลูกเล่นได้นะคะ ด้วยการเพิ่ม layer นะคะ ใต้ข้อความสีทองของเรานะคะ แล้วก็ไปกดที่เครื่องมือเอฟเฟกต์นะคะ กดคำว่ารูปแบบนะคะ แล้วก็ เลื่อนหาคำว่าแสงเงานะคะ ให้เรากดเข้าไปเลยนะคะ เงาก็จะขึ้นข้างหลังแบบนี้นะคะ เมื่อ กดเข้ามาที่เงาแบบนี้เราสามารถเปลี่ยนสีเงาได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นสีดำหรือสีขาวหรือสีอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ สามารถปรับความทึบแสงได้ด้วยนะคะ แต่อันนี้เกดจะทำเป็นแค่ตัวอย่างให้เพื่อนๆนะคะ ก็เลยไม่ได้เลือกนะคะ อันนี้ก็ปรับระยะห่างปรับองศาอะไรได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างเส้นขอบให้ดูด้วยนะคะ อันนี้เป็นเงาสีขาวนะคะ ถ้าเพื่อนๆเลือกจนพอใจแล้วก็ให้กดตรงเครื่องหมายติ๊กถูกนะคะ ส่วนเกดไม่ได้เอาเป็นขอบเงาแบบนี้นะคะ ให้มาเลือกที่ เส้นขอบด้านนอกนะคะ นี่ก็จะขึ้นมาเป็นเส้นขอบให้เราแบบนี้เลยนะคะ เราก็เหมือนเดิมนะคะ สามารถเลือกสีเส้นขอบปรับความหนาได้นะคะ ปรับความทึบแสงได้ด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ให้มากดตรงเครื่องหมายกากบาทตรงนี้นะคะ ต่อไปมาในส่วนขั้นตอนของการบันทึกภาพนะคะ ก็ให้เรามากดตรงลูกศรชี้ไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็ให้เลือกบันทึกภาพเป็น PNG นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถนำไปใช้ตกแต่งได้เลยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างที่เกดทำไว้นะคะ เกดไม่ได้ทำเป็นสีทองนะ อันนี้เอาไปใช้งานจริงก็จะทำเป็นแบบสไตล์น่ารักให้เข้ากับภาพประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาสอนการทำตัวอักษรไล่สีแบบนี้ในคลิปถัดไปนะคะ ทุกคนติดตามไว้ได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำตามไม่ทันนะคะ ก็สามารถกด stop ค้างไว้ได้เลยค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เอาไปทำตามกันดูนะคะ จะได้ใช้แต่งรูปสวยๆนะคะ เรียกลูกค้าเข้าร้านเราได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตการแต่งรูปแม่ค้าออนไลน์ใหม่ๆเรื่อยๆนะคะ